ได้ของน้าชาหันละ
คนมาไหว้พระ
บอกเด้อ
ของน้าชาน่ะในถุงน่ะ
เข็มระวังตกนะ
พระสวยคือหยังอันนี้ราคาร้อยร้อยยี่สิบไร่
ว้าวว้าวแล้วมาถ่ายรูปนี่
เออ
สวัสดีค่ะ เข็มทอง ชาแนล ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เรา
ปลาสาคนปลูก
ขึ้นมาขอพรพระนะคะ แล้วก็เลยเก็บผักริมรั้วนะคะ
แต่มองนี้ไปแต่เที่ยวก็ยังคนมาเที่ยวหลายอย่างทำว่ามันโควิด พูดมองนึงมองนึงอยู่แบบ
นี่ยอดกระทกลกค่ะ เราก็จะเก็บอาหารเรามีมากมายนะคะ แต่เราก็อยากกินผักค่ะ ผักธรรมชาตินะคะ บอกให้ยายนางว่าเบิ้งกล่องกับบ่มาเด้อ เก็บผักค่ะ บอกให้มาถ่ายรูปไปเนี่ย
จานดูนี่ กำลังพากันเก็บผักข้างอันนี้นี่ <laughs> ดึงมือไว้มันเป็นเนิน <laughs> พากันเก็บผัก ยอดไอ้นี่ยอดไอ้มันก็ มันยอดยอดอะไรวะยอดง้อป่านะ
ยอดกระทกโลก กระทกโลกป่า
ทำอะไรนะ ไม่เปิดกล้อง
มาทำอย่าง
หมุนตรงนู้นเอาไปอีกขาหนึ่ง
ร้อนไหมล่ะ
ร้อนอยู่ตัว
อบอ้าวอากาศอบอ้าวบอกไง
ฝนตกรอบเดียวเอง
อะไรนะ
ยอดเงาะป่าไงเก็บไปลวกกินกัน <laughs> มาโบสถ์เนี่ยโบสถ์อุโบสถ
แต่เขาโอ้เดี๋ยวเห็น
โบสถ์ โบสถ์อุโบสถสารโนไทย เห็นไหม
เอาก้มลงมา
เห็นหรือยัง ทำอะไรกันล่ะ
มองนึกว่าพ่อย่าเพื่อนอ้าวว่าไปมือนี้
มีธุระอะไร
ทีนี้หวังนึงอีกสูงสวยแล้วมีภูเขา
จะพูดอะไร
โอ้อยู่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เต็มหมดเลยเนี่ย
พอแล้วได้หลายแล้วพักก็ได้ เอามาใส่ถุง
แม่ อืม
จริงหรือเปล่ารับรับเดี๋ยว
เก็บผักสวัสดีค่
เก็บผักมารั่ว
น้องเข็มมันหัก
ะ
สวัสดีจ้า
มาเนี่ย นี่ดูดู อยากกินอะไรดูทีมงานน่ารักมากเก็บผัก
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
เห็นไหมดู
งามงามงาม
วันนี้วันพระเลยพากันมาไหว้
ขึ้นมาไหว้ขอพรเดี๋ยวก็ไปฝันผู้ผู้นึงฝันกับผู้นึงฝัน
ฮะ บาปขี้กาขึ้นหัว
นี่ยอดสวยๆเลยนะคะ
ทำอะไรกันเลยจัน
เราก็จะเก็บผักกันค่ะ
ทำอะไรกันบะ
หกโมงก็มาอีก
โอ้น่ากินแท้ ยายดาวบ่ เข็มระวังล้ม ระวัง โอ้ยถ้าป้าพรมาเลยแจวรถแล้ว แม่ครัวทำอาหาร บุญทั้งนั้น บุญทั้งนั้นอนุโมทนาให้พี่ให้น้องให้พ่อแม
ลงแล้วนะคะ ล่งจากเขาแล้วค่ะ
สาธุโมทนาเอาสิ
จะไปปัดตาดแล้วนะ
โอ้สาธุบุญให้พ่อปองด้วยนู่นเห็นไหมพ่อปองเอาให้พ่อปองดูสิ นู่น
มีความสุขกันค่ะ อิ่มบุญค่ะ
จ้า อนุโมทนาเอานะคะเลี้ยงผัก
ถ้าใครอยากได้บุญก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ห้าลูก ขายยี่สิบลูก
เดี๋ยวเราก็จะได้อานิสงส์แห่งการอนุโมทนาบุญค่ะ
บุญดู สุดยอด
วันนี้วันพระมาขอพรแล้วก็เก็บผักลงไป ทำอาหารค่ะ ที่จริงอาหารมีมากมายนะคะ แต่ว่ามันมีแต่เนื้อ
ใจอยู่อันเป็นตัดหญ้าแล้วก็พึ่งตีนผม สายเชือกมาที่คนจะได้เงินฟรียางโลตั้งสามสิบแม่มึงไม่อยู่เนาะ
ผักก็มันไม่ปลอดสาร ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเข็มทอง ชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ และขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ